พูดถึงการเปิดตัววันนี้หน่อยครับเป็นไง
ครับก็วันนี้งานเปิดตัว Difflam นะครับก็เอ่อเปิดโอกาสนะครับจริงๆเป็นการเปิดตัว brand ambassador คนแรกของ Difflam ประเทศไทยนะครับก็มีน้องบิวกิ้นพุฒิพงศ์นะครับได้ให้เกียรติมาเป็น brand ambassador ของเรานะครับก็วันนี้ดีใจมากๆที่มีแฟนคลับทุกคนนะครับแล้วก็ชาว B-Side ทั้งหลายนะครับที่มาเข้าร่วมงานกับทาง Difflam แล้วก็ทางคุณบิวกิ้นด้วยครับ
ครับเป็นอะไรครับเป็นลูกอมหรืออะไรยาอะไร
เอ่อตัว Difflam เองนะครับเป็นยาอมบรรเทาการเจ็บคอจากการติดเชื้อนะครับก็ก็คิดว่าเจ็บคอต้อง Difflam ครับ
ครับมีรสชาติอะไรบ้างครับ
ก็ Difflam นะครับเอ่อมีทั้งหมดอยู่ สาม รสชาตินะครับตัวตัวแรกก็เป็นรส Honey and Lemon นะครับตัวที่ สอง เป็นรสส้มผสมวิตามินซีนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายกล่องสีแดงจะเป็นรส Wild Berry ครับ
วันนี้มีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ครับทำไมถึงเลือก
ก็วันนี้ก็จริงๆก็ดีใจนะครับที่ได้ร่วมงานกับทางทางเอ่อน้องบิวกิ้นนะครับจริงๆเมื่อกี้พูดบนเวทีไปแล้วด้วยว่าเอ่อทางเราเนี่ยจริงๆเลือกที่เลือกคุณบิวกิ้นมานะครับเพราะว่าน้องบิวกิ้นเองเนี่ยเอ่อเป็นคนที่สามารถ represent ของแบรนด์ Difflam ได้ได้ได้ดีที่สุดนะครับในฐานะทั้งเอ่อเป็นเป็นนักแสดงนะครับแล้วก็ในฐานะของเป็นตัวศิลปินเองนะครับแล้วก็น้องเป็นคนเป็นตัวแทนของทุกคนนะครับที่เอ่อใช้เสียงอย่างมั่นใจในทุกๆวันนะครับ
ครับถามบิวกิ้นบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับวันนี้ครับ
ก็รู้สึกรู้สึกดีใจแล้วก็แล้วก็ตื่นเต้นนะเพราะจริงๆแล้วตอนที่ตอนที่เราถ่ายถ่ายทำตัวอ่าทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นงานอีกหนึ่งงานที่น่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่าจริงๆแล้วทาง Difflam เองอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ที่ค่อนข้างตอบโจทย์ชีวิตจริงๆในทุกๆวันอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่อย่างที่พี่บอกคือผมผมใช้เสียงเยอะทั้ง อ่าร้องเพลงหรือว่าการการพูดคุยหรือหมายถึงว่าทำอะไรต่างๆในแต่ละวันอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่จริงๆแล้วทำให้ให้เราใช้เสียงได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเหมือนว่ามีชีวิตที่ดีขึ้น
สำหรับสามรสชาตินี้ตัวบิวกิ้นเองชอบรสชาติไหนที่สุด
ชอบ Honey Lemon ชอบ Honey Lemon ครับแต่จริงๆแล้วก็ก็จริงๆแล้วมีโอกาสได้ได้ลองลองทานทั้งทั้งสามรสชาติอะไรอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วก็ก็ชอบทั้งหมดแต่หมายถึงว่าถ้าก็รู้สึกว่าทานทุกวันก็จะเป็นเป็น Honey Lemon ที่ที่ที่มันมันมันเข้าใจง่ายเข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยอันอื่นๆก็ก็อาจจะเป็นอีก mood หนึ่งในแต่ละวันที่ที่สลับจริงๆกินสลับไปสลับมาครับ
ผู้บริหารครับอ่ากลุ่มเป้าหมายครับเป็นใครบ้าง
กลุ่มเป้าหมายนะครับก็จะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างจะ active นิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะพร้อมที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคในชีวิตประจำวันได้นะครับกลุ่มบุคคลเหล่านี้ก็จะไม่สามารถปล่อยให้อาการเจ็บคอนะครับมามาเป็นสิ่งที่รบกวนเราให้สามารถให้เราได้เต็มที่กับทุกๆวันนะครับ
อ่าช่องทางการจำหน่ายครับ
ช่องทางการจำหน่ายนะครับก็ตัว Difflam ยาอมบรรเทาการเจ็บคอจากการติดเชื้อทั้งสามรสชาตินะครับก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศเลยครับ
ครับฝากเชิญชวนหน่อยครับ
ก็ก็ฝากติดตามผลงานของตัวน้องบิวกิ้นเองนะครับแล้วก็ติดตามของตัวเอ่อ Difflam เองนะครับในในเว็บไซต์ difflam dot im dot th นะครับแล้วก็ยังไงก็รอติดตามกิจกรรมดีๆจากทางแบรนด์นะครับที่จะมามอบให้กับแฟนคลับแล้วก็มอบกับทุกคนเรื่อยๆนะครับ
ครับให้บิวกิ้นฝาก
ครับก็ยังไงฝาก Difflam ด้วยนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องคอหรือเสียงของเรามันเป็นสิ่งสำคัญกับกับการใช้ชีวิตจริงๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าวันหนึ่งวันที่เราอ่าเสียงแหบหรือไม่มีเสียงจะพูดอะไรเงี้ยมันจะเป็นวันที่น่าหงุดหงิดมากๆสำหรับทุกคนเลยไงทุกคนเหมือนกับว่า อย่าลืมนึกถึง Difflam เวลาที่เจ็บคอครับ
ครับครับขอถ่ายภาพหน่อยนะครับ
เรียบร้อยค่ะ ขอ
น้อง